โรงเรียนชุมชนบ้านแวง ก่อตั้งเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม สถานที่ตั้งหมู่ที่ เจ็ด บ้านดง ตำบลบ้านผือ อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี มีพื้นที่ สี่สิบห้า ไร่ สอง งาน หกสิบหก ตารางวา จัดกิจกรรมการสอนตั้งแต่ระดับปฐมวัย ถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่สาม ผู้อำนวยการโรงเรียน นายสุพจน์ วิชากุล วิสัยทัศน์ เป็นโรงเรียนของชุมชน ดำรงตนอย่างพอเพียง เคียงคู่คุณธรรมเลิศล้ำวิชาการ ได้มาตรฐานการศึกษาก้าวหน้าเทคโนโลยีภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่านิยมของสถานศึกษา งานคือชีวิต น้อมจิตบริการ สืบสานภูมิปัญญา พัฒนาอย่างยั่งยืน อัตลักษณ์ของสถานศึกษา เรียนรู้คู่คุณธรรม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง เอกลักษณ์ของสถานศึกษา ยิ้มสวยรวยธรรมะ ไหว้พระหลวงพ่อนาค สีประจำโรงเรียนคือ ม่วงเหลือง บุคลากรในโรงเรียน ยี่สิบเอ็ด คน ผู้บริหาร หนึ่ง คน ข้าราชการครู สิบห้า คน พนักงานราชการ หนึ่ง คน ครูธุรการ หนึ่ง คน นักการภารโรง หนึ่ง คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ หนึ่ง คน ครู เอส พี ทู หนึ่ง คน รวม ยี่สิบเอ็ด คน จำนวนนักเรียน ระดับอนุบาลชาย ยี่สิบสาม คน หญิง สิบเจ็ด คน รวม สี่สิบ คน ระดับประถมศึกษา ชาย หกสิบสอง คน หญิง หกสิบเอ็ด คน รวม หนึ่งร้อยยี่สิบสาม คน ระดับมัธยมศึกษา ชาย สี่สิบห้า คน หญิง ยี่สิบสอง คน รวม หกสิบเจ็ด คน นักเรียนทั้งหมด สองร้อยสามสิบ คน ชาย หนึ่งร้อยสามสิบ คน หญิง หนึ่งร้อย คน โรงเรียนชุมชนบ้านแวง มีพันธกิจที่มุ่งเน้นพัฒนาการทางการศึกษาของนักเรียนและส่งเสริมพัฒนาการทางด้านต่างๆ ดังนี้ พัฒนาการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม โดยมีโรงเรียนเป็นฐาน พัฒนาคุณภาพนักเรียนตามมาตรฐานการศึกษา พัฒนาครูตามมาตรฐานสู่ความเป็นครูมืออาชีพ ส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ ส่งเสริมให้บุคลากรร่วมมือกันพัฒนาโรงเรียนทุกด้าน ส่งเสริมพัฒนาสถานศึกษาตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จัดให้มีเทคโนโลยีที่ทันสมัย ให้นักเรียนมีความรู้ และทักษะในการใช้เทคโนโลยี เป้าหมายของโรงเรียน นักเรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา เป็นคนดีคนเก่ง สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข นักเรียนทุกคนสำเร็จการศึกษาภาคบังคับอย่างมีประสิทธิภาพ มีคุณธรรมตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง บุคลากรได้รับได้รับการพัฒนาเต็มศักยภาพ สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นแบบอย่างที่ดีในชุมชน ชุมชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาและชื่นชมความสำเร็จของโรงเรียน โครงการหลักของโรงเรียน โครงการด้วยรักและห่วงใยในพระอุปถัมภ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี หรือโครงการปลูกพืชผักเลี้ยงปลาเพื่ออาหารกลางวัน โครงการโรงเรียนวิถีพุทธเน้นจิตอาสา เข้าอบรมเพื่อพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม ณ วัดโพชัยศรี หรือวัดหลวงพ่อนาคเป็นประจำทุกปี โครงการปลูกยางพารา พื้นที่ในการปลูกจำนวน สี่ไร่หนึ่งงาน ต้นกล้า สี่ร้อยยี่สิบห้า ต้น โครงการผลิตปุ๋ยอัดเม็ด เพื่อจำหน่ายและใช้ภายในโรงเรียน รางวัลเกียรติยศที่ภาคภูมิใจของโรงเรียน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้รับเหรียญทองจากการแข่งขันทักษะวิชาการ และประกวดสิ่งประดิษฐ์นักเรียน จำนวน สามสิบเอ็ด รายการ เพื่อไปแข่งขันระดับภาค สาม รายการคือ หนึ่ง ประดิษฐ์ของใช้จากเศษวัสดุธรรมชาติในท้องถิ่น ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ได้เหรียญทองอันดับที่ ห้าสิบสาม ประดิษฐ์กระทงดอกไม้ธูปเทียนแพชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ได้เหรียญทองอันดับที่ ยี่สิบเอ็ด การแข่งขันเดี่ยวพิณ ได้เหรียญเงินอันดับที่ ยี่สิบห้า ได้รับรางวัลชนะเลิศ และเป็นตัวแทนกลุ่มเครือข่ายโรงเรียน ไปแข่งขันกีฬานักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษา จำนวน สี่ รายการคือ เซปักตะกร้อชาย ระดับประถมศึกษา วอลเลย์บอลชาย ระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษา เปตองชาย ระดับประถมศึกษา และรางวัลชนะเลิศกองเชียร์ ได้รับเกียรติบัตรสถานศึกษาพอเพียงจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้รับโล่เกียรติคุณเชิดชูเกียรติรางวัลเสมาปปส รางวัลดีเด่นโครงการสถานศึกษาป้องกันยาเสพติดดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เราบุคลากรโรงเรียนชุมชนบ้านแวง ขอสัญญาว่าจะผลิตนักเรียนนักศึกษาให้มีความรู้ความสามารถ พร้อมที่จะก้าวสู่อนาคตได้อย่างดีเยี่ยม ประกอบกับคุณธรรมที่จะนำพาให้เด็กเรียนรู้อยู่คู่สังคมได้อย่างสงบสุข ขอได้รับความขอบคุณจากบุคลากรโรงเรียนชุมชนบ้านแวงทุกท่าน สวัสดีค่ะ